โอ้
สวัสดีครับ
อันนี้ก็
มาชม
แถวหนึ่งบ่พ่อนี่
การเผาข้าวหลามครับ
โอ้
สูตรโบราณครับพี่น้อง
เฮ็ดบุญบ่
พ่อเล่าว่าสูตรนี้มาจากจังหวัดอุบลเลยครับพี่น้อง สูตรเผาข้าวหลามครับ
เฮ็ดเข้าท่าเถอะวะ เออ อันสูตรนี้มาแต่ไสนี่แม่พ่อ สูตรโบราณเด้อบ่
เพิ่นได้มาแต่อุบลพุ้นตั๊ว
เออ จังซี่ ผมเห็นแต่ตะกี้เนาะ ผมเห็นแต่กองไฟแบบคือเฮาสุมไปเลยจังซี่นะ
มีแต่เฮาเอาผ้าฟางเนาะ วันนี้เห็นสิมันเฮ็ดได้หลาย
โอ้
ได้หลาย ได้ทีละ 100 พุ้นแล้ว
เฮ็ดจังซี่นะ แล้วบัดนี้เฮาเอาไฟพวกนี้บ่ไปมาดัง
ก็มีฟืนมีหยังมันก็
ใส่กลาง
เออ ดังใส่กลางนั่นล่ะ
โอ้ เออ เฮ็ดเทคนิคดีเว้ย
มันก็สิลุกขึ้นมันก็สิ
แล้วก็เผาหมด
เผาครับ
เทื่อเดียวเลยแม่นบ่ครับพ่อ
เผาเทื่อเดียว ดังไฟเทื่อเดียวก็มีแต่ถามมานั่งพี้ก็เลย
โอ้ หัวแต่
เพิ่นใส่ข้าวใหม่เลยครับ ข้าวปีนี้ครับ
อันอยู่นี่เด้พ่อ ปานนี้อยู่หยังก็อยู่สีแก้ว
เฮ็ดข้าวหลามครับ
บ่เฮ็ดจังซี่เด้เนาะ
สีแก้วเป็นแบบนี้
เฮ็ดแบบเขา
เขาแบบว่าเขาเฮ็ดข้าวมันแปรสุกพุ่นล่ะ
โอ้
เขาผัดเขาหยังมันสุกให้บั้ง
เออ
นี่คืออยู่อำเภอ
ให้บั้งมัน
หนองแสงเลยครับผม
อันนี้คือเฮาเฮ็ดโบราณไปเลย
อันนี้เฮ็ดแบบโบราณ
โบราณ แต่ว่าเฮ็ดแบบคือทางพุ้น อยู่จังหวัดหยังก็พ่อ
ได้สูตรมาจากทางอุบล
อุบลแม่นบ่พ่อสูตรนี้ โอ้